สวัสดีครับพี่น้อง กิตติครับผมบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณ กับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ คลิปนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับประจำงวดวันที่15เด้อ15กรกฎาคม16ครับผม16 16ขอโทษครับ <laughs> 16 กรกฎาคมนะครับ 2023 เนาะ เข้าสู่เนื้อหากันได้เลยนะครับเด้อเนาะจังใดก็ ฝากกดติดตาม กดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับถือว่าเป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งในการหาข้อมูลครับผม78901นะครับ78901นี่คือเลขวินครับ หมู่ว่านนี่คือผลงานหมู่ว่านเนาะ89012 28เด่นหลุดวิ่ง2นะครับ มาเบิ่งผลหมู่ว่านครับ น่าเสียดายอ่ะ3ตัวบน VIP ครับ แค่ตัวเดียวคือเลข3เนี่ย <laughs> นะ2ผมมาแค่หลุดวิ่งผมมาแค่ VIP ตัวเดียวนะครับเด้อ เฉพาะปกติก็น่าเสียดายครับ897เนี่ยนะ เปลี่ยน7เป็นเลข2ก็สิแตก3ตัวบนเลย มันบ่มีเลข7นะครับ <laughs> นะ897นะครับเลข8ก็มาเลข9ก็มา ขาดแค่ตัวเดียวก็ครับผม ปกติVIP อีกก็พิเศษนะครับพิเศษ601ก็เข้าชุดเลขวินอยู่นะครับ2ตัวบน นอกนั้นก็บ่มีหยัง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ <laughs> บ่น่าพอใจเนาะ เพราะว่าผมตั้งมาตรฐานไว้ว่าอย่างน้อยๆเลขรูด เลขวิ่งผมต้องมาอย่างน้อยจัก2น้อยครับ มาแค่น้อยเดียวเมื่อวานน้อย VIP นะครับน้อย VIP อย่างเดียวเลย เลข8เลข9กระเด็นไหลได้เมื่อวานนะครับนี่9 9นี่ก็9เพราะฉะนั้นมื้อนี้ครับผม เลขเด่นเป็นเลข7กับเลข8เด้อ หลุดวิ่ง8ครับ นะตามนี้ครับผม เลข5ตัวนะครับ วิ่นเป็นเลขชุด2ตัวได้25ชุดครับ วิ่นเป็นเลขชุด3ตัวแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามได้10ชุดนะครับเด้อ แต่ว่าในวิดีโอนี้นะครับ ผมสิแบ่งปันเฉพาะตัวเน้นๆนะครับ2ตัวก็สิเป็น3ชุดเนาะสิเป็น87เดี๋ยวขอเบิ่งผลกันนะครับ เอา81แล้วก็71ครับ ส่วน 3 ตัวเน้นๆก็ตามนี้เลย 978 นะครับ 178 แล้วก็ 087 ผู้ใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับ ก็เอาเลข5ตัวเนี่ยครับเลขวิน5ตัวเด้อไปวินเป็นเลขชุด2ตัว25ชุด เลขชุด3ตัว10ชุด แบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หาม อันนี้ผมแบ่งปันแล้ว3ชุดเลข7ชุด นะครับสำหรับ3ตัวเนาะสำหรับเลข2ตัวนะ25ชุดก็เอาไปวินเพิ่มเติมแล้วกัน หรือ ถ้าว่า25ชุดมันหลายโพด เอาเฉพาะเลขเด่นก็ได้ครับ77 78 79 70 71 87 88 89 80 81ซ้ำนี่นะครับ หรือแต่เชื่อมั่นในเลขรูดผมก็ เอาไปรูดก็ได้ครับรูด8ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ หรือสิวิ่งอย่างเดียวก็ได้นะครับ สนับสนุนการหาข้อมูลนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม หรือแต่ผู้ใดโชคดีจากการ เสี่ยงโชคกับตัวเลขของกิตติ สามารถสนับสนุนเป็นค่าน้ำชากาแฟได้ครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับทุกการสนับสนุนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เสียงอาจสิบ่ดีนิดนึงครับ เจ็บคอ สวัสดีครับผม